นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่งรถยกสูง โหลดเตี้ย มีผลอย่างไรกับรถบ้าง สำหรับคนไทย การดัดแปลงรถยนต์ให้กลายเป็นรถทรงเตี้ยหรือทรงสูง เป็นที่นิยมมาก เพื่อปรับหน้าตาของรถให้เปรียบเสมือนรถแข่งในรูปแบบที่เจ้าของรถปรารถนา แต่หากคุณเพิ่งมีรถใหม่แล้ว ต้องการจะปรับเปลี่ยนเป็นรถโหลดเตี้ย ให้ยกสูง มาดูข้อดีข้อเสียกันก่อน เมื่อเทียบกันแล้ว ข้อเสียอาจจะมีมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ ก่อนอื่นมาฟังนิยามของรถโหลดเตี้ยยกสูงกัน วันนี้ Car of Know ได้หาข้อมูลมาฝากครับ จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง นิยามของรถโหลดเตี้ยยกสูง รถโหลดเตี้ย คือรถยนต์ระยะห่างจากกึ่งกลางไฟหน้ากับพื้นถนนต่ำกว่า สี่สิบ เซนติเมตร รถยกสูง คือรถยนต์ที่มีระยะห่างจากกึ่งกลางไฟหน้ากับพื้นถนนมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร จากข้อมูลส่วนใหญ่ คนที่ชื่นชอบรถโหลดต่ำ บอกว่ารถยนต์จะมีสมรรถนะในการเกาะพื้นได้ดีกว่า ซึ่งหากเป็นรถแข่งก็คงจะเป็นเช่นนั้น แต่ในกรณีที่เป็นรถยนต์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ฟังแล้วอาจจะไม่อยากทำให้รถไปทำเตี้ยลงเลยจริงๆ หากข้อเสียของรถโหลดต่ำ หนึ่ง ช่วงล่างพังง่าย ยังไม่เกี่ยวกับลูกระนาด การที่รถโหลดต่ำ ถูกขับออกนอกถนน แรงกระแทกต่างๆ อาจจะทำให้ชิ้นส่วนที่ถูกดัดแปลงยึดตัวรถ กับโช้ค ยาง และลูกหมาก ศูนย์ถ่วงของรถค่อยๆได้รับความเสียหายไปเรื่อยๆ ถือว่าเพิ่มการทำงานให้กับส่วนยึดติดเหล่านี้ และหากรถยนต์มีระบบการดัดแปลงนี้ไว้ ก็จะมีผลต่อเบี้ยประกันภัยที่ต้องชำระทุกปี และหากความสูงน้อยกว่าที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด ก็ต้องปรับเปลี่ยนสภาพรถให้เหมือนรถปกติก่อนออกวิ่ง สอง เกิดการกระแทกกับลูกระนาด ลูกระนาดทำให้เกิดการกระแทกมหาศาล ทั้งตัวล้อ กันชน และอุปกรณ์ช่วงล่างที่เราต้องมาเสี่ยงดวงว่าจะขูดลากเอาชิ้นส่วนไหนไปกับความสูงของลูกระนาดนั้น เนื่องจากแต่ละชุมชนหมู่บ้านกำหนดของขนาดลูกระนาดมาไม่เหมือนกัน บางที่ก็ชัน บางที่ก็นูน รถยนต์ปกติยังเสียหายกันมาแล้ว นับประสาอะไรกับรถโหลดต่ำ สาม น้ำท่วมเสียหายง่ายกว่า เมื่อจอดไว้ในซอยที่ง่ายต่อการถูกน้ำขังแล้ว เมื่อเจ้าของรถย้ายรถหนีไม่ทัน ต้องรองรับความเสี่ยงเจอน้ำท่วม ปล่อยน้ำแช่รถอยู่นาน ระดับน้ำอาจสูงเข้ามาในตัวรถ ทำให้ตัวรถได้รับความเสียหายหนัก สี่ แรงปะทะ เปลี่ยนมากลางรถ เมื่อเกิดอุบัติเหตุสำหรับรถยนต์บางรุ่น แรงปะทะจะถูกเปลี่ยนมาอยู่ที่กลางตัวรถ นั่นหมายความว่าผู้ที่อยู่ในรถมีโอกาสบาดเจ็บและสูญเสียมากกว่ารถยนต์ที่ไม่ได้โหลดต่ำ ห้า คือลานจอดรถยาก รถที่โหลดต่ำมีความเสียเปรียบเมื่อต้องขึ้นลานจอดรถที่ระดับความสูงของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน รถบางคันด้านหน้าติดของแต่ง ล้อรถส่งความสูงให้ขึ้นเนินได้ไม่พอ จึงต้องวนกลับจอดที่ชั้นล่าง ในส่วน ห้า ข้อเสียของรถยกสูง หนึ่ง หลังคาติดหลังคาจอดรถ อาคารจอดรถต่างๆ มีกำหนดระดับความสูงเพื่อป้องกันไม่ให้หลังคาติดอยู่กับเพดานลานจอดรถ อย่างเช่น หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วแต่สถานที่ รถยนต์ที่เสี่ยงต่อการขูดกับอาคารจอดรถมากที่สุดคือ รถกระบะยกสูง สอง หลังคาติดที่กับรถใต้สะพาน นอกจากความสูงของหลังคารถยนต์ รถบางคันมีเหล็กสำหรับยึดติดบรรทุกสัมภาระเดินทาง ซึ่งที่กับรถใต้สะพาน บางแห่งก็จำกัดความสูงไว้เช่น หากถอยรถทันก็ต้องค่อยๆถอยออก แต่ถ้าหากถอยไม่ทันก็ต้องใช้ตัวบริการช่วยลาก หรือปล่อยลมยางออกก่อน จึงจะเคลื่อนย้ายรถได้ สาม อุปกรณ์ยึดต่อช่วงล่างพังเร็ว ยกตัวอย่างอุปกรณ์ยึดติดช่วงล่างกับลูกหมาก โช้ค เสี่ยงพังเร็ว เพราะต้องรับแรงกระแทกตลอดเวลาที่มากขึ้นจากการออกแบบมาตั้งแต่ต้น ซึ่งหากคุณออกรถใหม่ป้ายแดงเพื่อมายกสูงก็ไม่คุ้มเสี่ยง สี่ ต้องเปลี่ยนยางเป็นขนาดใหญ่ เพราะยางขนาดเดิมต้องรับน้ำหนักมากขึ้น เนื่องจากรถต้องการแรงยึดเกาะที่มากขึ้น เมื่อขับขี่หากใช้ยางขนาดเดิมจะพังเร็ว ทั้งยางและอุปกรณ์ยึดติดช่วงล่าง ตามข้อ สาม ห้า เปลืองน้ำมัน เมื่อรถต้องใช้ยางที่ใหญ่ขึ้น และรองรับกำลังที่ยึดเกาะที่มากขึ้น การใช้พลังงานก็มากขึ้นไปด้วย บางท่านที่เคยนำรถไปยกสูง ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารถกินน้ำมันมากขึ้น ซึ่งจะมากหรือน้อย นั่นก็แล้วแต่รุ่นรถยนต์และของตกแต่งรุ่นนั้นๆด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไปจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ